กราบสวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ ก็หลังเลิกงานนะครับ มีวัตถุมงคลของหลวงปู่มหาศิลานะครับ มาให้พี่ๆนานาได้ชมกันนะครับ วันนี้เป็นเหรียญแจกทานนะครับ เหรียญแจกทานในพิธีอายุวัฒนมงคลเจ็ดสิบแปดนะครับ แล้วก็จะมีพยัญชนะนะครับ ก็จะมีหลวงปู่คำจันทร์ด้วยนะครับ แล้วก็มีหลวงพ่อสุริยันนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาชมกันเลยครับ ก็มีพระยันนะครับ ผมมีอยู่ประมาณเก้าผืนนะครับ ถ้าสนใจนะครับ ก็ทักเข้ามานะครับ ผืนละนะครับ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ ค่าส่งสามสิบนะครับ นี่ครับ เป็นผ้ายันนะครับ ที่แจกในงานนะครับ อายุวัฒนมงคลเจ็ดสิบแปดนะครับ นี่ครับ ด้านบนก็จะเป็นแคล้วคลาดปลอดภัย ค้าขายร่ำรวยนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นชื่อพระครูประหลัดวชิระโสพลญาณนะครับ นี่ครับ ออกที่ธรรมอุทยานหลวงปู่นะครับ ศิลาสิริจันโทนะครับ ผืนละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ ค่าส่งสามสิบบาท ทักเข้ามาได้นะครับ ผมมีอยู่แปดเก้าผืนนะครับ มีสีขาวด้วยนะครับ สีขาวก็เหมือนกันนะครับ นี่ครับผม แบ่งปันนะครับ มีสีเหลืองด้วยนะครับ สีเหลืองผมที่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ สีเหลืองนะครับ โอเคครับ อ๋อ มีอีก ผ้ายันนะครับ เป็นผ้ายันร่มเย็นนะครับ นี่ครับผม ผืนใหญ่นะครับ กุฏิร่มเย็นเป็นสุขนะครับ นี่ครับ นี่ครับ มุมด้านล่างก็เป็นชื่อนะครับ หลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ ผืนนี้นะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ ถ้าสนใจก็ทักเข้ามานะครับ ค่าส่งสามสิบบาททุกรายการนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเหรียญแจกทานกันเลยครับ ก็จะเป็นนะครับ ด้านหน้าเรานี้ครับ ก็จะเป็นเหรียญแจกทานนะครับ เป็นเนื้อทองแดงผิวรุ้งนะครับ นี่ครับ เป็นเนื้อทองแดงผิวรุ้ง ผมไม่ชมหลายๆเหรียญนะครับ เหรียญนี้นะครับ สร้างที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ เป็นเนื้อทองแดงผิวรุ้งนะครับ สร้างแจกทานนะครับ ในพิธีนะครับ ก็คนที่ได้ก็สำหรับคนที่ไปร่วมงานนะครับ จะได้รับแจกเหรียญแจกทานนะครับ ก็จะมีเหรียญนี้นะครับ เนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ ก็จะมีเนื้อผงด้วยนะครับ นี่ครับ เนื้อผง ก็จะฝังตะกรุดด้วยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อทองแดงผิวไฟกันเลยนะครับ เนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ เดี๋ยวผมส่องให้ดู นี่ครับใบหน้าหลวงปู่นะครับ ด้านหน้าเป็นใบหน้าหลวงปู่นะครับ ครึ่งองค์นะครับ มุมด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นชื่อนะครับ พระครูปลัดวชิระโสพลญาณนะครับ นี่ครับวงเล็บศิลาสิริจันโทนะครับ นี่ครับ ปอปาจุดนะครับ ให้ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นรูปเสือนะครับ นี่ครับ รูปเสือนะครับ เป็นนะครับ ยันที่หลวงปู่ได้มอบให้นะครับ ได้รูปเสือนะครับ ให้มาทำเป็นเหรียญนะครับ ครับ ต่อโค้ดคำว่าศิลานะครับสรนะครับศิลา เลขห้าห้าหนึ่งนะครับ นี่ครับรวยล้านล้านนะครับ สองห้าหกห้านะครับ ธรรมอุทยานนะครับ ครับผมสวยงามด้านหลังเหรียญนะครับ สนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ ราคาเหรียญละ หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ ค่าส่ง สามสิบ นะครับ เป็นเหรียญแจกทานนะครับ เดี๋ยวผมส่องให้ดูอีกเหรียญนะครับผมมีอยู่ประมาณ แปดเก้า เหรียญนะครับ เหรียญละ หนึ่งพัน บาทนะครับ เหรียญแจกทาน หายากแล้วนะครับผม สร้างน้อยนะครับ แจกในพิธีนะครับ ครับ อันนี้โค้ดอะไรนะครับ โค้ดตัวนี้ หนึ่งเก้าศูนย์ห้า นะครับ หนึ่งเก้าศูนย์ห้า อายุวัฒนมงคล เจ็ดสิบแปด นะครับ นี่ครับ ปั๊มเป็นชื่อนะครับ รุ่นอายุวัฒนมงคล เจ็ดสิบแปด สนใจก็ทักเข้ามานะครับ ต่อไปก็เป็นเนื้อผงนะครับ เดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูนะครับ นี่ครับ มวลสารนะครับ ใบหน้าหลวงปู่เลขนะครับ number นะครับ หนึ่งหกศูนย์สอง นะครับ สวยงามนะครับ สร้างน้อยเหมือนกันนะครับ เป็นเนื้อผงแจกทานนะครับนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นปั๊มนะครับ เป็นชื่อนะครับ พระครูปลัดวชิระโสพลญาณ วงเล็บศิลาสิริจันโทนะครับ แล้วก็ปอจุดนะครับ นะครับ ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นปั๊มตาของธรรมอุทยานนะครับ เริ่มหายากแล้วนะครับ เหรียญแจกทานนะครับ สนใจก็ทักเข้ามา หนึ่งพัน บาทเหมือนกันนะครับ เหรียญนี้นะครับ เนื้อเนื้อผงนะครับ เนื้อนี้นะครับ ผมมีอยู่หนึ่งองค์นะครับ ต่อไปนะครับผม ก็จะเป็นนะครับ รูปหล่อขนาด หนึ่งจุดห้า นะครับ นี่ครับ สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับผม เป็นขนาดตั้งหน้ารถนะครับ ผมซูมให้ดูนะครับ นี่ครับ ใบหน้าหลวงปู่นี่ครับ ให้ดูรอบๆองค์นะครับ นี่ครับ ปั๊มโค้ดนะครับ สรเหมือนกันนะครับ เลขนะครับ หมายเลข เดี๋ยวผมส่องหมายเลขให้ดู หมายเลขหนึ่งแปดเก้านะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ครับ หนึ่งแปดเก้า นะครับ เป็นรุ่นแรกนะครับ ของธรรมอุทยานนะครับ นี่ครับ ธรรมอุทยานนะครับ นี่ครับ แล้วก็จะมีคำว่านี่ครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ นี่ครับ สวยงาม มีทั้งขนาด หนึ่งจุดห้า ขนาด สามจุดห้า แล้วก็ขนาด ห้า นิ้วนะครับ ขนาด หนึ่งจุดห้า ก็จะเป็นองค์นี้นะครับผม นี่ครับ นี่ขนาด หนึ่งจุดห้า นะครับ ผมลงกล้องให้ดูนะครับ นี่คือขนาด หนึ่งจุดห้า นี่ครับ หมายเลข สี่แปดสี่สาม นะครับ เลขสวย สนใจก็ทักเข้ามานะครับ เปิดอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ องค์นี้นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผม สนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับ อันนี้เป็นรุ่นไม่แช่น้ำมนต์นะครับ ถ้าเป็นรุ่นแช่น้ำมนต์นะครับ นิ้วมือหลวงปู่นะครับ ก็จะ จีบลงนะครับ เป็นนิ้วโป้จะจีบลงนะครับ แล้วก็จะมีคราบแช่น้ำมนต์นะครับ ถ้าแช่น้ำมนต์นะครับ ผมเปิดอยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะครับ สนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ เห็นไหมครับ ใต้โค้ดนะครับ องค์นี้นะครับ ไม่แช่น้ำมนต์จะมีอยู่โค้ดเดียว ต่อคำว่าสรนะครับ แต่ถ้าแช่น้ำมนต์นะครับ จะต่อสองโค้ดนะครับ ใต้ฐานนะครับ ด้านหลังก็จะมีรันเลขเหมือนกันนะครับสำหรับแช่น้ำมนต์ สนใจเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ องค์ต่อไปนะครับ ก็เดี๋ยวเป็น หลวงปู่คำจันทร์แล้วกันครับ มาให้ พี่ๆนานาได้ชมกัน เหรียญห่วงเชื่อมรุ่นแรกนะครับ ห้าแชะ หลวงปู่คำจันทร์ นะครับ ปัญญาภูนะครับ วัดบ้านเมยนะครับ ตำบลดงลิงนะครับ อำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ แกะกันเลยครับผม นี่ครับ สวยมากนะครับ เหรียญสวยมาก เหรียญทรงนี้เขาเรียก ทรงแอปเปิลไหมครับ สวยมากนะครับ เป็นเนื้อนวะนะครับผม เป็นเนื้อนวะ หน้ากากเงินนะครับ นี่ครับ หลวงปู่คำจันทร์หรือฉายาหลวงปู่ก็คือหลวงพ่อฟอร์จูเนอร์นะครับ นี่ครับ รุ่นห้าแชะ ห้าแชะนะครับ เป็นใบหน้าหลวงปู่นะครับ นี่ครับ ต่อคำว่าห้าแชะ นะครับ ด้านขวาดันเลขนะครับ เลขสิบนะครับ สร้างเพียงนะครับ ห้าสิบเก้าองค์ ห้าสิบเก้าเหรียญนะครับผม นี่ครับ หมายเลขสิบนะครับ หมายเลขสิบ เนื้อนวะหน้ากากเงินนะครับ เดี๋ยวดูด้านหลังนะครับผม ด้านหลังก็จะเป็นยันหลวงปู่นะครับ โอ้โห ยันต่างๆนะครับ นี่ครับ ห่วงเชื่อมนะครับ เสน่ห์ของห่วงเชื่อมนะครับ ก็มีความสวยงามนะครับ ก็จะมีรอยเชื่อมนี่นะครับ สวยมาก มียันต่างๆนะครับ ที่ทางหลวงปู่นะครับ ได้ มอบให้นะครับ นี่ครับ นี่ครับผม โห นะครับ มีรูปปืนด้วยนะครับ มันจะเป็นกันปืนกันอาวุธด้วยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ สุดยอดนะครับ นี่ครับ มุมด้านล่างก็จะเป็นหลวงปู่คำจันทร์ เห็นไหมครับ ปัญญานะครับ โพนะครับ วัดบ้านเมยนะครับ สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า นะครับ สวยมากนะครับ เดี๋ยวไปดูเหรียญอื่นกันเลยนะครับผม เหรียญอื่นกันเลยนะครับ ก็จะเป็นห้าแจ๊ะเหมือนกัน ครับ อันนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวไปกันเร็วนะครับ ให้ชมกัน โอ้โห นี่ครับ เป็นเนื้อฝาบาทนะครับ เป็นรุ่นห้าแชะเหมือนกัน นี่ครับ สวยมากนะครับ โอ้ย นี่นะครับ เนื้อฝาบาท นี่ครับ เป็นหน้าหลวงปู่นะครับ หมายเลขหนึ่งสองหกนะครับ สวยจริงๆ ห่วงเชื่อมเหมือนกันนะครับ เนื้อฝาบาท นี่ครับ ส่วนนี้ก็ห่วงเชื่อม นี่นะครับ เหมือนกันเลย โอเค ครับผม ก็สำหรับองค์อื่นนะครับ เดี๋ยวผมไปกันดู ไปดู นี่ครับกำลังร้อนแรงเลยนะครับ กำลังร้อนแรงกันเลยพลิกดวงนะครับ กำลังร้อนแรงในช่วงนี้นะครับ หลวงพ่อสุริยันนะครับ โคสปัญโย วัดป่าวังน้ำเย็นนะครับ จังหวัดมหาสารคามนะครับ นี่ครับ หลวงพ่อสุริยันนะครับ เหรียญพลิกดวงนะครับ นี่ครับพลิกดวงพลิกชีวิตนะครับ นี่ครับพลิกดวงนะครับ สวยมากนะครับ ทองแดงผิวรุ้งนะครับ ใบหน้าหลวงพ่อนะครับ สนใจก็ทักเข้ามานะครับ สอบถามกันได้นี่นะครับ หมายเลขนะครับ ห้าเจ็ดศูนย์แปดนะครับ นี่ด้านหลัง เหรียญนี้ผมเปิดอยู่ สองพันห้าร้อย นะครับ สนใจก็ทักเข้ามาได้เลย สองพันห้าร้อย พร้อมเลี่ยมนะครับ ขึ้นคอ นะครับ หลวงพ่อสุริยันนะครับ กำลังมาแรงเลยนะครับ เดี๋ยวส่งท้ายนะครับ อีกหนึ่งเหรียญนะครับ เป็นหลวงพ่อสุริยันเหมือนกันนะครับ นี่ครับ เป็นเนื้อนวะ ลงยาจีวรแดงนะครับ นั่งพานรวยพันล้าน นี่ครับ นั่งพานรวยพันล้านนี่ครับ ครับไปหน้าหลวงพ่อนะครับ นั่งพาน นวะลงยาจีวรนะครับ หลวงพ่อสุริยันโคสปัญโยนะครับ นี่ครับ วัดป่าวังน้ำเย็น ตำบลเกิ้ง อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลข สอง สี่ ห้า ใช่ไหมครับ สอง สี่ ห้า นี่นะครับ ทักเข้ามา เหรียญนี้นะครับ ผมปล่อยอยู่นะครับ ปล่อยที่ สองพันห้าร้อย เหมือนกันนะครับ สนใจก็ทักเข้ามาเลย พร้อมขึ้นคอนะครับผม ก็ หมดแล้วนะครับ ก็สำหรับรายการวันนี้นะครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ นี่ครับ กดมาติดตามนะครับที่ ช่องนะครับ YouTube หรือ Facebook นะครับไพรัชวัตถุมงคลพระแท้พระใหม่ นะครับ ค้นหานะครับแล้วเพิ่มมาเป็นเพื่อนได้เลยนะครับ หรือโทรเข้ามานะครับ ตามเบอร์โทรนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ขอกราบอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับคนที่ติดตามนะครับ กดเป็นกำลังใจให้กับช่องน้อยๆนะครับ ก็สำหรับคลิปต่อไปนะครับ จะเป็นอะไรนะครับ ก็ขอให้รับชมกันนะครับ ก็วันนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม